เช้านี้มากันอีกแล้วนะครับกับ Suzuki Swift นะครับ 1.2 Suzuki Swift นี่ต้อง มาโดนนะครับต้องมา ร้านนี้นะครับผม เพราะว่า มันมีโรคประจำตัวนะครับแล้วก็มีจุดอ่อนต่างๆในหลายๆจุดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคันนี้แอร์ไม่เย็นนะครับผม รถซื้อต่อมาอีกทีเดี๋ยวเรามาดู โครงสร้างโดยรวมก่อนนะครับว่า เป็นอะไรบ้างนะครับ นี่ก็สวิฟนะครับผม ตัวนี้มีอาการคร่าวๆนะครับเอาที่เห็นชัดๆเลยนะครับ น้ำยาแอร์ขาดนะครับ รถ นะครับน่าจะเคยมีการถอดประกอบตู้มานะครับคาดว่านะเพราะว่านี่ครับ กาวขี้หมาแปะเต็มเลย นะครับ ซึ่งจริงๆตรงนี้มัน ไม่มีนะครับมันไม่มีกาวขี้หมา มันไม่ต้องเอาอะไรมาแปะนะครับมันจะเป็นบล็อกวาล์วออกมานะครับแล้วก็จะมีซีลโฟม นี่เราเห็นระดะก่อนก็มีกาวขี้หมาไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรนะครับถึง รถมีอาการ นะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องนะครับเปิดแอร์ มีอาการสะท้านเข้าไปใน พวงมาลัยนะครับ ถ้ายิ่งใส่เกียร์นี่ยิ่งดังใหญ่เลย นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะต้องมาเช็ค พวกคอมแอร์ด้วยนะครับคอมเพรสเซอร์ด้วย นี่รถวิ่งมา 162,484 กิโลเมตร รถ 160,000นะครับตีเลขกลมๆ เดี๋ยวเราต้องมาเช็คในหลายๆอย่างเลยนะครับผมว่า เกินระยะบำรุงรักษามาเรียกว่า ทบต้นทบดอกเลยนะครับผม ทบหลายตลบเลย นะครับ ทั้งน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับระยะ 60,000 โล ไม่แน่ใจว่าได้เปลี่ยนบ้างหรือเปล่าและเปลี่ยนแล้วตรงหรือเปล่านะครับตัวนี้เป็นน้ำมันคอมDHPS นะครับผม เป็นคอมโรตารี่แต่ใช้เบอร์น้ำมันคอม DHPS นะครับผม ตามที่ nameplate เขาเขียนไว้นะครับ เราต้อง เช็คก่อนนะครับว่าน้ำยาแอร์มันขาดมันรั่วไปไหนนะครับอันนี้ช่างเจไม่ได้ต่อเกจนะครับเพราะว่า อย่างที่แจ้งนะครับเพราะว่ามันมีการ สั่นสะท้านนะครับเกรงว่าถ้า เราต่อเกจนะครับแล้ว ยืนตรวจเช็คและอัดคลิปวิดีโอไปด้วยเนี่ย ถ้ามันมาโป๊ะมาปะคามือช่างณตอนนั้นนะครับ เกรงว่ามันจะไม่เป็นผลดีนะครับผม ซึ่ง ก็ดับเครื่องดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้มีงานที่มัน ส่งผลกระทบอะไรมากนะครับแต่มีแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ แจ้งลูกค้าแล้วเหมือนกันว่าเวลาสตาร์ทเครื่องนะครับมันมีเสียงดังสะท้านมาถึง คอพวงมาลัยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องมาเช็คกันนะครับว่ามันเป็นที่ตัวคอมเพรสเซอร์ไหมหรือว่า มันเป็นที่เครื่องยนต์เป็นที่ ระบบเกียร์หรือเปล่านะครับผมว่าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ ทุกๆ 40,000 กิโลเมตรหรือควรเปลี่ยนประมาณ 35,000 นะครับผม ถ้ายิ่งรถวิ่งในเมืองต้องเปลี่ยนให้สั้นลงนะครับ เปลี่ยนให้สั้นลงเพราะว่า ค่าความร้อนน้ำมันเกียร์นั้นสูงมากนะครับขอบอก ตัวนี้ก็จะทำการถอดตู้นะครับถอดแผงถอดคอมนะครับเอาง่ายๆ ถอดระบบแอร์ออกมาทั้งหมดนะครับผม ตอนนี้เราก็ทยอยนะครับตอนนี้ก็ทำการถอดแผงออกไปแล้วนะครับถอดแผง ออกไปแล้วนะครับถอดสายกลางนะครับปลดสายใหญ่ออก ดูพื้นๆเหมือนไม่มีอะไรนะครับผม ดูให้ลึกลงไปอีกนะครับ แห้งแกรกเลยนะครับน้ำมัน คอมเพรสเซอร์โดยปกติแล้วสวิตช์ตรงนี้จะเยิ้มนะครับ แห้งนะครับ กากเริ่มมาแล้วนะครับนี่ ความชื้นในระบบบานเลยนะครับ น้ำมันแห้งความชื้นสูงนะครับ ดูท่อไหลกลับครับ นี่ ให้มันไหลลงมาเลยครับมันยังไม่ไหลนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ น้ำมันคอมแห้ง ดูแผงกัน ขี้กากมาแล้ว ไหมครับดำๆด่างๆนะครับ ขาเข้านี้ฉ่ำอยู่ก็แสดงว่า น้ำมันคอมน่าจะค้างในแผงนะครับ ความชื้นสูงความร้อนสูงแน่นอนนะครับ น้ำมันค้างในแผง เราจะมาถอดไดเออร์ดูกันนะครับ วันนี้ก็เริ่มไม่เป็นมงคลอีกแล้วนะครับผม <laughs> ทำไมช่วงนี้เจอแต่งานนะครับ ร้อนจัดนะครับจนโอลิง นะครับโอลิง กับ ตัวกรองติดแน่นมากนะครับ นี่เดี๋ยวดูเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะครับ กระบอกไดเออร์นี่ขยับเลยนะครับ ไม่คลายตัวเลยนะครับ โอ้ถ้ามันหักขึ้นมานี่งานงอกแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะพยายามแกะดูก่อนนะครับ เรียบร้อยครับเอาไดเออร์ออกมาได้แล้วนะครับโอ้ลุ้นตั้งนาน มาดูกองกันก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับฉ่ำเปียกแฉะเลยนะครับน้ำมันมันคา นี่เป็นก้อนมาแล้วนะครับผม เห็นไหมเอ่ยนี่ครับมาเป็นก้อนเลย เริ่มมีการสึกหรอของคอมเพรสเซอร์แล้วนะครับ เจอบ่อยมากครับซูซูกิสวิฟนะครับ มาเป็นก้อนนะครับอันนี้เริ่มดำ ระยิบระยับจับตาครับนี่เห็นไหมครับเศษคอมเพรสเซอร์นะครับการสึกหรอ นะครับยิบยิบยับยับนะครับ ถ้ามองตาเปล่าจะเห็นนะครับแต่มองกล้องเดี๋ยวลองปิดไฟดูก่อน นะครับ ระยิบระยับเลย เรียบร้อยหมดสภาพนะครับจริงๆมันหมดสภาพไปนานแล้วครับตัวนี้มันอายุการใช้งานอยู่ 30,000 กิโลเมตรนะครับ อันนี้ลูกค้าลากมา 160,000 นะครับ กลิ่นน้ำมัน ขออนุญาตนะครับ กลิ่นมันเหม็นนะครับผม มันคอมมันไหม้นะครับกลิ่นมันเหม็น พอไดเออร์ออกมาเท่านั้นแหละครับกลิ่นฉุย ก็เดี๋ยวจะต้องล้างแผงภายนอกภายในนะครับ ใจจริงคงต้องเรียกว่า flushing ระบบแล้วล่ะนะแล้วก็ เช็คดูว่าอะไรอะไรมันรั่วอะไรอะไรที่มันเริ่มเสื่อมสภาพครับก็คงต้องแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่ง นี่ก็นำคอมเพรสเซอร์นะครับอย่างที่ช่างเจบอกครับนี่เขาเขียนไว้เป็น DHPS นะครับผม นะครับ Oil DHPS นะครับ มาดูกันครับนี่ เรียบร้อยนะครับหน้าคลัตช์แดงไหม้ไปแล้วนะครับ มีการ ลื่นนะครับมีการลื่นเกิดการไหม้ของหน้าคลัตช์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดฝาคลัตช์ออกมาดู นี่ก็เปิดฝานะครับเปิดฝาออกมาดูนะครับผม ดูชุดลูกปืนก่อนนะครับ จริงๆก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับเพราะมันขึ้น 160,000 แต่ชุดลูกปืนก็ยังแน่นอยู่นะครับยังแน่นอยู่ มาดูฝาคลัตช์กันนะครับ แวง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 นะครับ เห็นไหมสองสีเลยนะครับ จับอยู่หน้าเดียวนะครับนี่ ครับไอ้หน้าที่จับก็จะเป็นเงินเงินนั่นแหละครับ ส่วนหน้าที่ไม่จับก็จะขึ้นสนิม จับไม่เรียบนะครับ หน้าคลัตช์มีการเสื่อมสภาพนะครับ ลูกยางแข็งแล้วนะครับ แข็งโป๊ก ก็ เดี๋ยวต้องแจ้งลูกค้านะครับว่าจะเปลี่ยนเลยไหมหรือว่าจะ ใช้งานไปก่อนนะครับ ก็ทำการล้างแผงเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ขั้นตอนการล้างก็คงไม่ต้องทำคลิปนะครับเพราะมันมีเกือบทุกคลิปอยู่แล้วนะครับการล้างแผงนะครับอันนี้ก็ เอี่ยมขึ้นนะครับผม จากเมื่อเช้านี้ที่ดำปีนะครับผม ก็เอี่ยมขึ้นนะครับ รถไม่น่าจะเคยล้างแผงเลยนะครับเพราะว่าอันนี้หมดน้ำยาไป3ขวดนะครับผม ออกมาเป็น คราบไอเสียเต็มหมดนะครับพวกคราบไอเสียคราบขี้ฝุ่นนะครับผม ก็ยังมีติดค้างอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับก็จะเห็นมันดำๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไร แนะนำให้ทำการฉีด น้ำนะครับฉีดน้ำฉีดสายยางนะครับล้างเดือนละ1ครั้งถึง3เดือนครั้งนะครับ เพื่อลดการก่อตัวของพวกขี้ฝุ่นขี้ดินนะครับการก่อของพวกเขม่าไอเสียนะครับถ้าเราไปจอดหลังรถพวก รถกระบะเงี้ยตอนเราติดไฟแดงครับ สิงควันดำเขาก็จะมีไอเสียนะครับพวกไอเสียนี่ก็จะมาเกาะที่แผงคอนเดนเซอร์เรานะครับทำให้ ระบายความร้อนไม่ได้นะครับ สวิฟนั้นนะครับคอมเพรสเซอร์มันอยู่ใกล้ header นะครับ แน่นอนครับความร้อนมันอมอยู่ที่น้ำมันคอมเพรสเซอร์ แล้วถ้าเกิดแผงเราระบายไม่ทันน้ำมันคอมเราจะเสื่อม นะครับเสื่อมหนักเลยไม่ใช่เสื่อมธรรมดาครับ ค่าการหล่อลื่นต่างๆก็จะด้อยลงก็อย่างจะเห็นต้นคลิปนะครับว่า เริ่มมีเศษอลูมิเนียมแล้วนะครับเพราะว่าคอมเพรสเซอร์นั้นเริ่มสึกหรอเสื่อมสภาพบ้างแล้วนะครับอนาคตแน่นอนครับ ต้องไปแน่นอนนะครับผมแต่ว่ายังใช้ได้อยู่นะครับใช้ไปก่อน เพราะว่าจะ มาเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ในช่วงยุคโควิดแบบนี้เกรงว่า จะ เจ็บเปล่าๆนะครับเอาไว้ใช้ก่อนนะครับถ้า set up ไปแล้วล้างแผงตามที่ช่างเจบอก ไม่มีปัญหาอะไรใช้งานไปเลยครับไม่ต้องกังวลนะแต่ถ้าใช้ไปแล้วมันมีปัญหาก็ต้องเข้าใจกันนะเพราะว่า แผงไม่ได้ล้างเลยนะครับแล้วก็เริ่มมีเศษอลูมิเนียมบ้างแล้วนะครับล้างทั้งแผงนะครับล้างทั้งท่อแอร์ด้วยนะครับ เหลือแค่ท่อแป๊บอย่างเดียวอันนั้นไม่ต้องแกะล้างครับยิงน้ำยาออกมาก็ใช้ได้แล้ว ก็เดี๋ยวจะนำไป ล้างแผงภายในนะครับแล้วก็ตากแดดวันนี้แดดดีนะครับแดดร้อนมาก ร้อนสุดๆนะครับผมแบบนี้ รับรอง เดือดหมดนะครับไม่ว่าจะ141 F11 F9000 นะครับเจอแดดแบบนี้ ทิ้งไว้10นาทีเดือดออกหมดแน่นอนนะครับ นี่ก็ถอดชุดคลัตช์ออกมาแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนชุดคลัตช์นะครับเปลี่ยนชุดคลัตช์ตัวนี้ แต่ว่าตัวมูเล่นี้ไอตัวคอยแม่เหล็กนี้ยังดีอยู่นะครับช่างเจก็ ให้ลูกค้าใช้ไปก่อน นะครับเดี๋ยวลองประกอบก่อนนะว่ามัน ติดอะไรไหมถ้ามันติดก็ต้องเปลี่ยนยกตัวนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าไม่ติดก็ ใช้ไปก่อนนะครับแล้วไอตัวของใหม่ก็เก็บไว้นะครับ ถ้ามีปัญหาก็ค่อยถอดเปลี่ยน เพราะว่าสภาพยังใช้งานได้อยู่นะครับตัวนี้ยังดีอยู่ แต่ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจับเห็นหรือเปล่า มัน ลูกยางมันไปแล้วนะครับผมก็คือมันสั่นมันกึกกักกึกกักแล้วนะครับ จะทำยังไงให้เห็นเอ่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอลูกค้ามานะครับเพราะว่าพวกนี้มันคงต้องดูด้วยตานะ บางคนอาจจะเอ๊ะทำไมไม่เปลี่ยนแค่ไอ้ตัวนี้นะครับบางคนอาจจะทำไมไม่เปลี่ยนแค่ตัวนี้ ถ้าเปลี่ยนตัวนี้เราก็ต้องเอาตัวนี้ ไปปรับเรียบ นะครับ ไปปรับเรียบแล้วก็เปลี่ยนลูกปืน ซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายซึ่งช่างเจชั่งน้ำหนักดูแล้ว มันไม่คุ้มที่จะ เปลี่ยนแค่ฝานะครับคือฝาเรียบไรนี่มันเป็นตะปุ่มตะป่ำ ก็ลื่นอยู่ดีนะครับผม ถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนยกชุดนะครับ จบเลยนะครับใช้ยาวๆเดี๋ยวเราจะมาลอง ใส่ชุดตัวนี้ก่อนนะครับว่ามัน จะติดอะไรไหมยังไงนะครับแต่คิดว่าไม่ติดนะครับตัวนี้นะครับ ก็จัดลูกปืนแท้นะครับผม NHK นะครับ นี่ก็ NHK นะครับผมลูกปืนแท้ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะลองประกอบดูก่อน นี่ก็ใส่มูเล่พร้อมลูกปืนแล้วนะครับผม แต่ชุดคอยแม่เหล็กยังเป็นของเดิมนะครับ ชุดคอยแม่เหล็กยังดีอยู่นะครับ ยังสภาพดี ยังมีแรงดูดดีอยู่นะครับ ทดสอบแล้ว ตัวนี้ก็ใส่ได้ไม่ติดนะครับ พอดีเป๊ะนะครับ ทำไม ไม่เปลี่ยนไปเลยทั้งเจ๊ นี่ครับ ผมต้องการตัว thermofuse ที่ผมต้องการนะครับคือ thermofuse ถ้าตัวคอยแม่เหล็ก มันขาดหรือมันไหม้ไปแล้วโอเคครับ อันนี้ก็น่าจะเปลี่ยนตัวนี้มันยัง ไม่ขาดไม่ไหม้นะครับ ถ้าเรา set up ระบบดีๆ ทุกอย่างปกติเนี่ย ก็ใช้ได้อีกนานนะครับผม ตัวมูเล่ก็เป็นลูกปืนแท้แล้วนะครับ ก็ ไม่ต่างจาก ตัวติดรถแน่นอนนะครับ แล้วก็หน้าคลัตช์นะครับ ตัวฝานะครับ ช่างเจ ไม่ได้ใช้แบบ ลูกยาง3ปุ่ม เพราะว่าเดี๋ยวมันแข็งนะครับ ช่างเจใช้เป็นหน้าคลัตช์เหล็กเลยนะครับ ใช้ยาวนะครับผม ก็ใช้ใส่แทนนะครับ ทนนะครับผมทนแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเอาคอมแอร์ไปล้างนะครับ 141B นะครับผมกรอกล้างปั่นน้ำมันเก่าทิ้งนะครับ ที่มันเสื่อมสภาพนะครับ มันเริ่มเกิด ขี้กากแล้วนะครับ นี่ก็ ประกอบภายนอกนะครับ ประกอบ ภายนอกเสร็จแล้วนะครับ ประกอบแผงไขน็อต ยึดเรียบร้อยนะครับ ชุดคลัตช์ประกอบแล้วนะครับดำๆอยู่ด้านล่างโน้นนะครับ ชุดคลัตช์ใหม่เช้งนะครับ น็อตเปลี่ยนแล้วนะครับผม ต่อมาก็จะเข้าสู่การถอดตู้แอร์นะครับ Suzuki Swift ก็ ต้องถอดแผงจิ้งหรีดออกนะครับ เรามาดูกัน มีร่องรอยมิกกี้เมาส์ด้วยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เล็มขอบโฟมไปแล้ว เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการ ถอด อันนี้ช่างเจทำคนเดียวนะครับ เหมือนเดิม <laughs> ไม่มีอะไรมาก ยกคอนโซลอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากเลย ทีละชิ้นนะครับผม ถอดทีละชิ้นนะครับ นี่ก็ทยอยถอดนะครับผม มีความสงสัยนะเพราะว่าเครื่องเล่นของลูกค้านั้น ร้อนจีเลยนะครับผมทั้งที่อยู่ในร่มนะครับ ร้อนมาก ปกติถอด เครื่องเสียงของสวิฟมันไม่ร้อนแบบนี้นะครับ ไม่ได้เปิดเครื่องเสียงค้างไว้นะครับ ก็ ถอดฝาออกไปหมดแล้วนะครับผม มาทยอยปลดพวงมาลัยนะครับแล้วก็ เอาคานออกนะครับถึงจะเอาชุด Cooling Unit ออกมาได้นะครับ นี่เราก็เอาชุด Cooling Unit นะครับชุดตู้แอร์พร้อม blower ออกมาแล้วนะครับ สนิมขึ้นแล้วนะครับ สนิมขึ้นตัวถังนะครับ เพราะว่าเอากาวขี้หมามาปิดไว้นะครับน้ำมันก็ระบายไม่ได้นะครับ ก็เลยกัดตัวถังไปนะครับ ทำไมแกะตู้นะครับก็นี่เลยนะครับน้ำมันที่ค้าง เห็นไหมครับเหลืองแดงเลยนะครับ ตามที่แจ้งนะครับว่าน้ำมันคอมเพรสเซอร์นั้น หมดสภาพนะครับ หมดสภาพแล้วนะครับก็คอมเพรสเซอร์ก็เสื่อมสภาพกันไปนะ นี่ ขี้หนู นะครับ ขี้หนู ก็เดี๋ยวคงต้องปิดช่องลมนะครับ คงต้องปิดช่องลมทิ้ง ก็ถอดนะครับฝาเปลือกตู้ออกมาดูนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับ คงไม่ต้องจุ่มน้ำแล้วนะครับ นี่นะครับเห็นมันๆนะ ครับ เห็นคราบน้ำมันนะครับ นี่แฉะๆอยู่นี่ครับ เรียบร้อยนะครับผม รั่ว เผื่อไม่เห็นเผื่อไม่เห็นจะพยายามซูมไม่เห็นนะครับ นะครับผมนี่แฉะๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย โอเคนะครับเปลี่ยนตู้อย่างเดียว นะครับเปลี่ยนชุดตู้นะครับตู้วาล์วไดเออร์นะครับผม ตัวนี้ flushing ระบบให้เลยนะครับผม เปลี่ยนน้ำมันใหม่ให้หมดเลยนะครับเพราะว่า สภาพน้ำมัน แดงแล้วนะครับผม คอมแอร์ก็มีเศษสีดำๆหลุดออกมาแล้วนะครับผม ก็ ต้องลองนะครับคงต้องบอกว่าต้องลอง set up น้ำมันใหม่และใช้งานนะครับถ้าใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาก็ ใช้ไปนะครับผม แต่ถ้าใช้ไปแล้วคอมเพรสเซอร์มีปัญหารั่วน็อก อันนี้ก็ คงต้องบอกว่าต้องทำใจนะครับผมเพราะว่า น้ำมันมันหมดสภาพแล้วนะครับ มันก็จะทำให้ ชิ้นส่วนคอมเพรสเซอร์นั้นเสื่อมสภาพไปด้วยนะครับ นี่ก็ทำการปิดนะครับผมปิดช่องลมด้านนอกเลยนะครับเพราะว่า มิกกี้เมาส์นะครับเข้ามานะครับผม ก็คงต้องจำเป็นปิดนะครับถ้าไม่ปิดมันก็จะเข้ามาอีกนะครับก็จะมา กัดสายไฟมาฉี่นะครับมาอาศัยอยู่ในรถเรานะครับผม อันนี้ก็เติมน้ำยาเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดงานนะครับ ยังไม่ได้ประกอบนะครับผม ที่ยังไม่ได้ประกอบเพราะว่าต้องการให้ดูนะครับว่า เนี่ยครับถ้าอุดช่องหน้าแล้วนะครับ หนูจะเข้าไม่ได้นะครับผม เป็นแบบนี้นะครับผมอุดจากด้านในนะครับจะไม่ได้อุดจากด้านนอก เดี๋ยวทำความสะอาดนะครับทำการล้างทำความสะอาดก่อนแล้วก็ ประกอบแผงจิ้งหรีดที่ปัดน้ำฝนนะครับผม ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับตรงนั้น มาดูค่าการทำงานครับหลังจากเติมน้ำยาเสร็จแล้วนิ่งๆกันไปนะ Low pressure นะครับอยู่ที่ประมาณ 30 psi นะครับ ส่วน High pressure อยู่ 195 ตีก็ 200 psi นะครับผม เฉลี่ยประมาณ 200 psi ตัวนี้นะครับทำงานพัดลม step เดียวนะครับ นิ่งๆเย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบนะครับ ก็ น้ำเกาะกันไป ตัวนี้นะครับเปลี่ยนตู้เปลี่ยนวาล์วนะครับผมไดเออร์นะครับตู้ซ่อมเปลี่ยนตู้แอร์นะครับผม แล้วก็มีงานเพิ่มก็คือเปลี่ยนชุดคลัตช์นะครับผม เปลี่ยนชุดคลัตช์คอมแอร์นะครับ ดำๆนะครับหน้าเหล็กนะครับผม เดิมมันจะเป็นหน้ายางนะครับเป็นลูกยาง3ปุ่มแบบนี้นะครับผม ตัวนี้มันเสื่อมนะครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับผม ต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับเพราะว่าจะไปหาแค่หน้านี้มานะครับ อันนี้ใช้ของเดิมแล้วไปเปลี่ยนลูกปืนปรับเรียบ มันก็ ไม่น่าจะดีนะครับผมก็เลยเปลี่ยนยกชุดดีกว่านะครับ ก็เรียบร้อยกันไป เดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิก่อนนะครับ คันนี้ เริ่มเย็นละ เริ่มเย็นนะครับข้างหลังเริ่มเย็นละ ตัวนี้ต้อง รีบอัดวิดีโอหน่อยนะครับเพราะว่า น้ำมันนะครับน้ำมันกระพริบแป๊บๆแล้วนะ ตัวนี้รัน 100% นะครับ ทุกอย่างรันเต็มระบบนะครับ เครื่องเสียงเปิดติดนะครับ ใช้งานได้ รถวิ่งมานะครับผม 162,484 กิโลเมตรนะครับตอนนี้รันระบบ 100% นะครับอุณหภูมิ ลมออก 10.0 นะครับอุณหภูมิที่ผมนั่ง 26.5 นะครับผม อุณหภูมิภายนอก 30 องศานะครับ ยังเย็นได้อีกนะครับแต่ว่า ด้วยน้ำมันจะหมดนะครับผมเดี๋ยวเรา ก็ต้องเท่านี้ก่อนนะครับผมมันเย็นได้อีกนะครับตู้นำเข้านี่เย็นได้เรื่อยๆครับเย็นจน ผมเปียกกันไปข้างนะครับผม เรียบร้อยกันไป ฝากร้านด้วยนะครับผมสนใจนะครับซ่อมแอร์เติมน้ำยาแอร์เชิญได้ที่ร้าน PJ แอร์รถยนต์นะครับ เราซ่อมเรามีประกันนะครับจัดเป็นชุดในงานซ่อมนะครับไม่ต้องมาปวดหัวนะครับผม ซ่อมแล้วใช้งานทนกันแน่นอน ขอบคุณครับ